เปิดปัจจัยต่างชาติ 5 ประเทศชอบเที่ยวไทย สถิติจำนวนนักท่องเที่ยวจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ณ วันที่ 18 กันยายน 2566 พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 17 กันยายน 2566 มีมากกว่า 19 ล้านคน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวของชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมกว่า 1.3 ล้านบาท แม้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวต่างชาติมีการปรับลงเล็กน้อย เนื่องจากช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว เป็นช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปรวน มีพายุฝนฟ้าคะนองทั่วประเทศ ส่งผลให้นักท่องเที่ยวไม่นิยมเดินทางมาช่วงนี้ ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมายังประเทศไทย 5 อันดับแรก ได้แก่ 1. มาเลเซีย จำนวน 376,274 คน 2. จีน จำนวน 2,341,080 คน 3. เกาหลีใต้ จำนวน 1,125,639 คน 4. อินเดีย จำนวน 197,395 คน 5. รัสเซีย จำนวน 961,348 คน มาเลเซียเดินทางสะดวกครึ่งชั่วโมงถึงไทย จากสถิติในปี 2566 นักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียเดินทางมายังประเทศไทยมากที่สุดในเดือนมิถุนายน เนื่องจากมาเลเซียมีวันหยุดยาวต่อเนื่อง 5 วันได้แก่ วันที่ 1 ถึงวันที่ 2 ต่อมาวันที่ 3 ถึงวันที่ 10 คือ วันหยุดสุดสัปดาห์ และวันที่ 5 คือ วันเฉลิมพระชนมพันชยางดี เปอร์ตวน อากง จากวันหยุดยาวดังกล่าวอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เปิดวีซ่าฟรีกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนเข้าไทย ด้านนักท่องเที่ยวจีนที่เคยมีปลายทางหลักคือ ประเทศไทย ปีนี้กลับซบเซาลง จากการคาดการณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คาดว่า ปีนี้นักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางมาไม่น้อยกว่า 25 ล้านคน แต่ปัจจุบันพบว่านักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเพียง 1.55 ล้านคน สาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมายังประเทศน้อยกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ คาดว่า มาจากการทำให้กระทรวงการต่างประเทศกต.ได้ตั้งเงื่อนไขการอนุมัติวีซ่านักท่องเที่ยวจีน ที่เข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันกลุ่มคนที่เข้ามาทำธุรกิจแบบผิดกฎหมาย ซึ่งการขอวีซ่าเข้าไทย จะต้องแสดงหลักฐานการเงินในบัญชีธนาคาร เป็นจำนวนไม่น้อยกว่า 50,000 หยวน หรือประมาณ 250,000 บาท หนีเกาหลีที่เย็นชา ซูดเล้งแซ่บที่ประเทศไทย ส่วนนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เดินทางมายังประเทศไทยมากที่สุดในเดือนมกราคม ซึ่งในเดือนนี้มีวันหยุดยาวได้แก่ วันซอนลาล หรือวันปีใหม่เกาหลีที่อยู่ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 22 มกราคม และวันที่ 24 มกราคม เป็นวันหยุดชดเชยเพิ่มเติมทำให้วันหยุดรวม 3 วัน ในขณะที่สภาพอากาศเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญ เดือนมกราจะตรงกับฤดูหนาวในเกาหลี มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ -5 ถึง 20 องศาเซลเซียส มีอากาศหนาวเย็นและอาจมีหิมะตก ทำให้นักท่องเที่ยวหนีหนาวมาเที่ยวไทยกัน นอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลครั้งที่ 37 ที่ขนทัพศิลปินเกาหลีมาอย่างคับคั่ง ศิลปินเกาหลีเดินทางมายังประเทศไทย ก็ประทับใจในอาหารไทยไปตามๆกัน มีการถ่ายรูปอาหารไทยลงโซเชียลต่างๆ ทดลองนั่งรถตุ๊กๆ ไปเที่ยวถนนข้าวสาร ตลาดห้วยขวาง และตลาดจ๊อดแฟร์ รวมทั้งลิ้มลองเล้งแซ่บ ซึ่งเป็นอาหารไทยที่ดังในประเทศเกาหลี ถือเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไทยและอาหารไทยไปในตัว อินเดียติด1ใน 3ท่องเที่ยวไทย ในขณะที่ประเทศที่เป็นประชากรมากที่สุดในโลกเป็นจำนวน 1,450 ล้านคน และชนชั้นกลางที่มีกำลังทรัพย์กำลังเพิ่มมากขึ้น เมื่อย้อนไปในปี 2561 ก่อนการระบาดโควิด-19 นักท่องเที่ยวชาวอินเดียติด1ใน 3 อันดับแรกที่เดินทางมาเที่ยวยังประเทศไทย มีจำนวนสูงถึง 245,846 คน และสร้างรายได้มากกว่า 80,040 ล้านบาท คลิปนี้แอดก็จบเพียงเท่านี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคอมเมนต์เอเชีย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ